เป็น อดีตก็คือจำมั่นหมายในอดีต นำ ความจำในอดีต เวทนา ในอดีต และปัจจุบัน มาคิดปรุงแต่ง ก็คือการสร้างภพสร้างชาติ เพราะความไม่รู้ ไม่ได้เอาวิญญาณ หรือการรับรู้ ไปอยู่ที่ ลมหายใจเข้าออก จน ลมหายใจเข้าออก ก็คือ วิธีปฏิบัติ 8 ข้อ ให้พ้นจาก การเวียนว่ายตายเกิด 8 ข้อย่อเหลือหนึ่งก็คือ การปฏิบัติธรรมอานาปานสติ เอาการรับรู้หรือวิญญาณ ไปเกาะอยู่ที่ ลมหายใจเข้าสั้นก็รู้ ออกสั้นก็รู้ เข้ายาวก็รู้ ออกยาวก็รู้ กายระงับสงบนิ่งไม่เคลื่อนไหว เอาการรับรู้ ไปอยู่ ที่ลมหายใจ เท่ากับ ไปอยู่ที่กาย กาย ในที่นี้ก็คือกายมนุษย์ภพโลก ก็คือภพโลกชาติปัจจุบัน ของบุคคล ซึ่งปฏิบัติธรรมภาวนา ก็คือ ยังอยู่ในภพโลกและชาติมนุษย์ปัจจุบัน ไม่ได้ไปสร้างภพ สร้างชาติที่ไหน เหมือนกับ เอา วิญญาณหรือการรับรู้ ไปอยู่ในนามขันธ์ทั้งสาม ก็คือเวทนานามขันธ์ สัญญานามขันธ์ สังขารนามขันธ์ เมื่อลมหายใจสุดท้าย ชีวิตสิ้นกายพัง การรับรู้ อยู่ที่ ลมหายใจ เท่ากับว่า ภพโลกและชาติมนุษย์ ปัจจุบันของผู้ที่ปฏิบัติธรรมภาวนาอานา ปานสติ ได้จบสิ้น ในภพ โลกและชาติมนุษย์ ผืนนาเลว ในชั้นกลาง ก็คือมนุษย์ ไม่ได้สร้าง ภพสร้างชาติ ในอบายภูมิ ได้แก่เปรต สัตว์นรก สัตว์เดรัจฉาน ชีวิต นี้คือละครก็จบลง ไม่มีภาค พิเศษ ภาค ทุกขติที่ไม่นิยม ก็คือภาคสัตว์นรก ภาคเปรต ภาคสัตว์เดรัจฉาน ก็เท่ากับว่า นิพพาน แต่เพราะว่า ด้วยความไม่รู้อริยสัจสี่ ว่าต้องเอาการรับรู้หรือวิญญาณ ไปอยู่ที่ ลมหายใจเข้าออก จนกระทั่ง ลมหายใจสุดท้าย แต่ ด้วยความไม่รู้ ก็ไปคิด ปรุงแต่ง ไปคิด ปรุงแต่งนี่ก็คือสังขารขันธ์จะต้องมีสัญญานามขันธ์เข้ามาอยู่ด้วยเพราะต้องอาศัย จำมั่นหมาย และต้องมีเวทนา นามขันธ์ก็คือทุกข์สุขไม่ทุกข์ไม่สุข ช่วง ที่ลมหายใจสุดท้าย ส่วนใหญ่แล้วจะ ทุกข์ทรมาน ก็คือเจ็บ จากโรคภัยไข้เจ็บ เจ็บ จากการโดนฆาตกรรม เจ็บ จาก